ลิ้นหน่อยไปใส่นอกบ้าน ไปใส่
นะโป
หาโป้โป้อยู่ใส่ล่ะลูก
ตายตาย
ฮะ
ตา
อีตาพูนอีตาไปเลี้ยงอีโป้อีหลาจะไปหาอีตา ไปเลี้ยงโป้น้ำอีตาติ ใส่สุดสวยแท้ไปเลี้ยงโป้ไหม ฮะ ก็ใส่สุดสวยแท้ไปเลี้ยงอีโป้ไหม เอ้ามันหยัง ได้หยัง อีหยังอ่ะ ฮะ อีหยังลูก ใส่ แม่งใส่ เอ้ามาแล้วมา มาหอดหายลาแล้วไป
หาแล้วอ่ะ
ไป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 
ไปไป
เออเออไปยัง
ไปเลย
เลยไปเลย
ไปเลย
มาขวางทางคน
ตั้งกล้องนี่ดีหรอกแก
เออ
นี่จากแก
เออลิ้นตีจากเด้ อีหลาจะไปไส ไปไสเนี่ย ไปหยัง จะไปหยังเกาะ ไปหาโป้โป้อยู่ไส ใส่สุดสวยแท้ไปหาเลี้ยงโป้เอ้า ดำ ไปแล้ว